ครับ ก๋านอ่านค่าวครั้งนี้นะครับ ก็จะเป๋นก๋านอ่านแบบสำเนียงเจียงใหม่นะครับ ปี้น้องตางเจียงฮาย พะเยา แป้ น่าน ลำปางนะครับ ก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกั๋นให้ดีนะครับ ว่ามันแตกต่างกั๋นอย่างใดนะครับ ลองฟังเลยนะครับ เตอร์โมลดลงโวยแต๊หนอ แถมบ่ปอเอาจ๋นหน้าจ้วย เสื้อกั๋นหนาวแผ้วพราวเสียด้วย ปกคอมวยขนมิ้ง แป๋งหน้าแหงนแล่นไปลิงจิง อื่นหน้าตั้งเหี่ยวไหว เหื่อปอปุ๊เต็มตั๋วลูดไหล ยังจ๋ามไอค้างอยู่สักหน้อย ค้างอยู่สักหน้อย